เน้นเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนเข้ามาสู่ไทม์ไลน์อีกช่วงชีวิตหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ นั่นคือในช่วงของคนที่ทำงานไปได้แล้วสักพักหนึ่ง อายุมันเริ่มหายไป แต่ ภาระการดูแลกลับมากขึ้น กลุ่มนี้อาจจะเรียกเขาง่ายๆว่าเป็นกลุ่มที่มีครอบครัวแล้วมันจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว หรือว่าคนที่มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราขอเรียกเป็นภาพรวมกลุ่มรวมๆกันเลยละกัน กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เรามักจะมี mindset ว่าเขาคือคนที่มีเงิน เขาคือคนที่พร้อมที่จะลงทุน เขาคือคนที่กลุ่มควรจะต้องวางแผนการเงินมากที่สุดเลย แต่ อยากรู้ความเป็นจริงค่ะ ทั้งอาจารย์ปิงและก็พี่ลูกหมูเลยนะคะว่าถ้าเราเจอลูกค้าหรือคนที่เข้ามารับคำปรึกษาค่ะ เป็นคนในกลุ่มวัยเนี้ย กลุ่มคนที่เขามีภาระมากขึ้นนะคะ เขาควรต้องวางแผนยังไงบ้าง หรือมีอะไรที่อยากจะฝากบอกกับกลุ่มนี้บ้างคะ เชิญอาจารย์ปิงค่ะ
นะครับกลุ่มนี้จริงๆเนี่ยเราอาจจะเรียกอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มนี้ครับอีกชื่อหนึ่งก็ได้ว่าเป็นนายแบกหรือว่านางแบกเพราะกลุ่มนี้ครับโอ้โหเราอาจจะบอกว่าเขามีรายได้เยอะขึ้นก็จริงแต่เขาก็ต้องแบกคนเยอะขึ้นครับเพราะว่ากลุ่มนี้เขาเริ่มจะเป็นหัวหน้างานถูกไหมครับต้องเริ่มแบกลูกน้องขึ้นมาละและในขณะที่กลุ่มนี้ก็เริ่มกำลังจะก้าวเข้ามาเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกก็อาจจะต้องแบกทั้งพ่อแม่ที่เริ่มจากแก่ชราละอาจจะเกษียณแล้วต้องแบกต้องดูแลพ่อแม่ขณะเดียวกันก็เริ่มสร้างครอบครัวของตัวเองขึ้นมาอีกก็อาจจะต้องแบกทั้งลูกอาจจะต้องแบกทั้งคู่สมรสหรือว่าคู่ชีวิตเพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับมันมีทั้งสองด้านเลยด้านที่หนึ่งก็คือรายได้เริ่มเพิ่มมากขึ้นแต่สิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของความรับผิดชอบความรับผิดชอบจะมาขึ้นด้วยครับและสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราต้องเริ่มรับผิดชอบคนอื่นแปลว่าเรากำลังเป็นกำลังหลักของครอบครัวละเป็นกำลังหลักของหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยของกลุ่มนี้ครับอยากจะให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพก่อนทำยังไงให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงเพราะถ้าวันหนึ่งเราเป็นอะไรไปไม่ใช่แค่เราคนเดียวครับแต่ตามมาด้วยครอบครัวตามมาด้วยที่ทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่จะก้าวเข้ามาสู่ในช่วงวัยนี้ถามตัวเองสักนิดนึงว่าเอ๊ะมีใครบ้างที่อยู่ในอุปการะของเราซึ่งวันหนึ่งถ้าเราเป็นอะไรไป แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเขาจะอยู่ต่อไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเริ่มต้นมีความสำคัญมากขึ้นไปอีกก็คือในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงในเรื่องของการวางแผนการประกันทั้งในเรื่องของการวางแผนประกันคุ้มครองรายได้เราเป็นอะไรไปเนี่ยครอบครัวของเรามีรายได้ให้เขาใช้ดำเนินชีวิตต่อไปได้วางแผนประกันคุ้มครองในเรื่องของภาระหนี้สิน ผ่อนรถผ่อนบ้านอยู่เราเป็นอะไรไปภาระหนี้สินนี้ไม่ตกทอดไปถึงบุคคลที่อยู่ในอุปการะเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยทุกคนเขาเสียใจกับเรามากพอแล้วอยากให้เขาต้องมีชีวิตที่แย่ลงไปอีกถูกไหมครับทำยังไงวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติ เราไม่อยู่แล้วจริงๆเพราะเอาจริงๆเนี่ยครับไม่มีใครรู้จริงๆเลยว่ามันจะมีวันพรุ่งนี้สำหรับเราไหมอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องเตือนตัวเองเอาไว้ตลอดนะครับเราไม่รู้จริงๆว่าเรานอนอยู่ที่บ้านพรุ่งนี้เราจะตื่นมาหรือเปล่า เราออกมาทำงานนอกบ้านก็ไม่มีใครรู้จริงๆว่าเราจะกลับไปที่บ้านได้ไหม เพราะฉะนั้นทำยังไงถ้าเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันแบบนี้ทุกคนที่อยู่ในอุปการะในวงล้อมของเราเขายังสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ และที่สำคัญนอกจากนั้นก็คือว่าการที่เราจะต้องแบกทั้งครอบครัวแบกทั้ง ที่ทำงานของเราเนี่ย เราก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบความฝันของคนที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดเลยทำยังไงที่จะทำให้คนในที่ทำงานของเราเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเขามีฝันที่เป็นจริงทำยังไงให้พ่อแม่ให้ลูกให้คู่สมรสคู่ชีวิตของเรามีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งชีวิตที่จะดีขึ้นฝันของเขาที่จะเป็นจริงได้อีกด้านหนึ่งแน่นอนครับในยุคปัจจุบันเราคงหนีไม่พ้นจริงๆล่ะที่จะต้องใช้เงิน ไปทำให้ความฝันเนี่ยครับบางส่วนเป็นความจริงขึ้นมาแต่ทีนี้เนี่ยถามว่าเงินถึงแม้ว่าคนที่อยู่ในช่วงวัยนี้ครับอาจจะมีรายได้มากขึ้น แต่การที่คุณต้องแบกรับภาระ360 องศาของคุณเนี่ยครับบางทีรายได้จากการจ้างงานไม่พอแล้วครับอาจจะต้องพึ่งพารายได้ในเรื่องของการลงทุนแล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาถามตัวเองแล้วครับว่าเอ๊ะ ที่เราแบกทุกคนอยู่เนี่ยแต่ละคนที่เราแบกอยู่เขามีความฝันอะไรในชีวิตของเขาบ้างที่เราอยากจะให้เป็นความจริงขึ้นมา กำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนครับบอกให้ได้ว่าความฝันของแต่ละคนที่เราอยากจะให้เป็นความจริงเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้องใช้เงินเมื่อไหร่ แล้ววางแผนการลงทุนเพื่อให้มีรายได้เนี่ยครับจากการลงทุนไปช่วยต่อยอดความมั่งคั่งไปช่วยทำให้ความฝันของคนที่เราแบกอยู่เป็นความจริงขึ้นมาได้ควบคู่ไปกับในเรื่องของการวางแผนการประกันเพราะเราไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ตลอดเวลาว่าเราจะอยู่จนความฝันของทุกคนที่เราแบกเป็นความจริงแต่ทีนี้ทั้งสองส่วนนี้ครับอีกส่วนหนึ่งอาจจะต้องอาศัยในเรื่องการลงทุนคุณลูกหมูซึ่งคลุกคลีอยู่ในแวดวงนี้มาตลอดเลยน่าจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้ถูกไหมครับ
นะคะก็ ต้องเสริมอาจารย์ปิงนิดหนึ่งเวลาเราเล่าเรื่องการวางแผนการเงินของชีวิตไม่ว่าเราจะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่เริ่มทำงานใหม่ จนทำงานไปเรื่อยๆถือว่ามั่งคั่งเนาะ มีตังค์อ่ะเนาะแล้วก็จนถึงจากโลกนี้ไปลูกหมูเปรียบตัวชีวิตเราเนี่ยเหมือนรถกระบะคันหนึ่งเราซื้อรถกระบะป้ายแดงมาเลยค่ะกำลังสตาร์ทรถจากจุดหนึ่งและเป้าหมายนะไปเชียงใหม่เนาะเราก็บอกว่าเฮ้ยรถคันนี้เราต้องไปเช็คน้ำมันเครื่องดูเครื่องให้เรียบร้อยเครื่องอะไรที่ประหยัดน้ำมันที่มากที่สุดนะคะแล้วเราจะได้ไม่มีค่าใช้จ่าย สิ้นเปลืองมากนักแล้วเราก็เชิญคุณพ่อคุณแม่ลูกภรรยา นั่งลงไปในรถคันนั้นด้วยขับเมื่อ ข้างหลังเป็นกระบะเราบอกเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันมีรายได้ด้วยเราขับไปเรื่อยๆเนี่ยบนจากกรุงเทพไปนครสวรรค์เราก็ไปเอาโมจิไปขายเชียงใหม่เราก็ซื้อไปเพื่อเอาไปขายแต่ในขณะเดียวกันอุ้ยฝนพายุจะมาเนาะเราก็แอบซื้อผ้าใบนะผ้าใบเพื่อเกิดอะไรขึ้นโมจิเราจะได้ไม่เสียรถจะได้ไม่พังอันนั้นนะคะเราเรียกมันว่าประกันนะคะคุ้มครองถ้าเกิดอะไรขึ้นเรายอมจ่ายแค่ผ้าใบเนี่ย ผืนนึงประมาณ 5,000 แต่ว่าดูแลเราเป็นแสนอันนี้โจทย์หนึ่งที่เราอาจจะต้องคิดแล้วดูแลคนในรถด้วยนะคะก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บแล้วก็เอาโมจิไปขายที่ เชียงใหม่ได้นะกำไรมาอุ้ยเสียภาษีอีกเราก็ไปลดหย่อนภาษีทำยังไงก็ได้ให้เงินไหลเวียนเข้ามาและคุ้มครองคนในรถคุ้มครองรถของเราและจอดโดยสวัสดิภาพมีเงินใช้เต็มคันรถเลยที่เชียงใหม่อันนี้คือการวางแผนการเงินเลยนะอันนี้มีความชัดเจนมากๆแต่คำถามว่าอันนี้ที่อาจารย์โยนมาว่าเอ๊ะแล้วการลงทุนมันเกี่ยวอะไรกับเรานี่คิดถึงตัวเองแล้วกันเพราะตัวเองเนี่ยพอเราเริ่มวางแผนการเงินเนื่องจากว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะจนมากเงินก้อนแรกใช้แหลกกู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านนะคะไปเรื่อยๆเลยมีเงินใช้โอ้ยเดี๋ยวก็ได้มาเพราะอะไรคะยัง first jobber อยู่สนุกสนานเดี๋ยวเงินก็กลับเข้ามาครั้งหนึ่งวันหนึ่งเราเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยวันหนึ่งที่เราไม่มีแรงจะทำยังไงสิ่งที่เราทำก็คือเฮ้ยเริ่มลองดูซิเราจะอยากลงทุนแล้วอะเราก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องการลงทุนแต่สิ่งสำคัญที่เอาเงินที่ไหนลงทุนก็ยังเป็นหนี้อยู่ มันก็เลยกลับไปส่องในชีวิตอย่างที่อาจารย์ปิงเล่านะ ฉันมีค่าใช้จ่ายไร้สาระอะไรบ้างขีดเส้นใต้นะคะเช่นค่ากาแฟที่ดื่มไปวันละ 200-300 คูณไป30วันได้เท่าไหร่นะคะค่าทำผมแล้วก็ค่า accessory ไร้สาระทั้งหลายเนี่ยเราลองว่าชีวิตไร้สาระพวกนี้ถ้าเราไม่จ่ายได้ไหมและถ้า ไม่จ่ายได้เอาเงินก้อนนี้เอาไปลงทุนนะคะผลปรากฏว่าเราเคยเจอว่าถ้าลงทุนเดือนละ 2,700 นะดอกเบี้ยเอาไปฝากแบงค์นะ ประมาณ 1% 10 ปีอ่ะคุณจะกลายเป็นเงินประมาณ 300,000 กว่า แต่แน่นอนค่ะถ้าเรามีความรู้อีกนิดนึงนะเราเอาเงินก้อนนี้แหละค่ะ 2,700 โยนไปที่ตลาดที่มันมีความเสี่ยงเช่นตลาดหุ้นเนาะผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 10% หักยาวๆนะ10 ปีเราจะได้ประมาณ 500,000 กว่าเห็นไหมคะ 300,000 กับ 500,000 มีความต่างกันง่ายๆงั้นโจทย์นะคะฝากไว้ว่าถ้าเราอ่ะคิดว่าเราจะลงทุน เราก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยเราจะเอาเงินจากที่ไหนไปลงทุนข้อแรกค่ะเอาเงินจากการใช้ชีวิตที่มันไร้สาระที่เราคิดว่าเฮ้ยไม่จ่ายก็ได้เอาก้อนนี้มาเลยแล้วโยนไปในการลงทุนที่มีความเสี่ยงเติมความรู้นิดนึงนะคะรับรองค่ะ10ปี20ปีคุณจะเจอบ่อเงินที่โอ้ยเหมือนเจ้าเงาะเลยค่ะบ่อทองที่ลงไปชุบทองแล้วโตขึ้นมาแบบ เป็นอะไรนะรูปทองได้เลยอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ
ตอนพี่ลูกหมูบอกว่าเอาเงินโยนเข้าไปในตลาดอะค่ะแวบแรกในใจที่คิดมาคือตลาดนัด
อ๋อ โอเคขอบคุณมาก
<laughs> ไม่ใช่ ตลาดตราสารทุนอะไรคนตลาดการลงทุนอะ
เออเป็นไปได้เนาะ เอ๊ะเราตลาดไหนวะหรือตลาดไทยเอางี้ตลาดหลักทรัพย์นะคะแต่ว่าอย่าไปตลาดหลักทรัพย์นะให้ไปโบรกเกอร์หรือกองทุนก็ได้นะคะเรียนรู้แล้วก็โยนลงไปขอบคุณมากกระแต
<laughs> ไม่เพราะว่าเริ่มคิดตามไงคะว่าจะมีเงินก้อนไหนจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะเอาเงินส่วนไหนมาลงทุนนะคะสำคัญเลยคือต้องทำในเรื่องของงบการเงินนี่แหละจริงๆควรทำตั้งแต่วันเริ่มต้นที่เรารู้จักเงินเลยนะจับเงินมาไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ให้มาหรือว่าจะเป็นเงินที่เราหาได้จากน้ำพักน้ำแรงตัวเองเนี่ยค่ะก็ควรทำตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะทุกคนสำคัญมากจริงๆจากใจคนที่เคยใช้แบบเงินไม่ถึงเดือนค่ะไม่ใช่เงินเดือน
ค่ะ
อยู่ได้ไม่ถึงเดือนเลยเอาเป็นว่าในสำหรับคนที่อยู่ในภาวะที่อาจารย์พีใช้คำว่านายแบบ นางแบกใช่ไหมคะเป็นสระแอบอใบไม้กอไก่เนาะหรือคนที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวคือเป็นทั้งหัวหน้าด้วยแล้วก็มีทั้งคำว่าครอบครัวด้วยเนี่ยณอายุหรือในช่วงวัยแบบนี้ควรจะต้องมีเป้าหมายที่มากขึ้นและเราก็คงมีจุดโฟกัสที่มันรอบด้านมากขึ้นดังนั้นการดูแลทั้งเรื่องของความมั่นคงแล้วก็ความมั่งคั่งมันควรไปพร้อมๆกันด้วยแต่สำคัญสุดเลยคือไม่ว่าจะเริ่มต้นลงทุนตอนไหน
ใช่ครับ ใช่
คุณต้องใช้เงินให้อย่างถูกที่จัดสรรเงินไว้ให้ดีหรือถ้าเกิดยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรปรึกษานักวางแผนการเงินได้นะคะเผื่อหลายๆคนอาจจะมีภาระหน้าที่ในชีวิตประจำวันที่มันเยอะอยู่แล้วนะคะ